ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ที่เคารพทุกท่านครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมศุภโชค ศรีอุดมที่นำพาพี่น้องไปพบปะกับเกษตรกรท่านหนึ่งซึ่งปลูกอ้อย ใส่ปุ๋ยเคมีตราเอลาประสบความสำเร็จเป็นที่พึงพอใจอ่ะเชิญตามผมมาครับ สวัสดีครับคุณพี่ทั้งสองครับ
จ้าดีจ้า
อ่า ผมศุภโชค ศรีอุดมจากบริษัท ซี พี เอ็ม ปุ๋ยเคมีตรา
จ้า
ท่องแพะหรือปุ๋ยเคมีตราเอลานะครับวันนี้เดินทางมาเยี่ยมแปลงอ้อย อ่ารบกวนพี่แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
จ้า
คือนามสกุล
อ่าซื้อยุพาพรมาสอนจ้า อยู่อัน ตำบลบ้านไชงาม หมู่สี่ตำบลนาบักเฟืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูจ้า
ครับเอ่อปลูกอ้อยจักไรครับผม
สามสิบไร่จ้า
สามสิบไร่เนาะ อ่าขอถามเบอร์โทรนิดนึง
ศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หกเก้าแปดจ้า
ครับผมอ่าโควตาจักตันครับ
สองร้อยตันจ้า
อ่าสองร้อยตันเนาะปีที่แล้วเขาใส่ปุ๋ยท้องแพะเนาะ
จ้า
พอดีตกมาปีนี้เขาใส่ปุ๋ยเอลาคือโรงงานน้ำตาลเอราวัณนี่เป็น
จ้า
คัดสรรเอาปุ๋ยท้องแพะ นะครับมาให้พี่น้องเท่าไหร่เขาใส่แล้วก็เปลี่ยนเป็นตราเอลาซึ่งท้องแพะกับเอลาเนี่ยอันเดียวกันนะครับเด้ออันนี้มามาเรียนบอกพี่น้องให้ได้เข้าใจตรงกันเนาะ
จ้า จ้า
เอ่อจากที่เขาใส่ผ่านมานี่ เอ่อ มีความรู้สึกยังไงเว้าสู่พี่น้องเกษตรกรชาวบ้านที่เพิ่นบ่ได้มานะเฮานี่เว้าสู่ฟังหน่อยครับว่าผลเป็นจังไดเนาะ
จ้า อ่าใส่แล้วก็เขียวดีจ้ะงาม
อืม
งามโดน
ครับ
แล้วก็ ช่วยประหยัดต้นทุนจ้ะประหยัดดีอยู่เพราะว่าเฮาก็ใส่แล้วมันก็เขียวโดนแล้วก็น้ำหนักก็ดีจ้ะ
ครับผม คิดว่าปีหน้าสิใส่อีกบ่ครับเฮ็ดจังได
จ้ะ ปีหน้าใส่อีกจ้ะ
ใส่อีกยืนยันเนาะครับอันนี้คืออ่า
จ้ะจ้ะ
ได้พบกับชาวไร่ตัวจริงที่เพิ่นใส่ปุ๋ยเอลาในรอบที่ผ่านมานะครับแล้วก็มั่นใจว่าปีนี้
จ้ะ
ใส่เอลาปีหน้าก็สิใส่อีกนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าคุณพ่อบ้านได้ใส่หมวกงามเนาะหมวก หมวกเอลาเนี่ย <laughs> บ่มีน้ำมาฝากครับมื้อนี้ก็เลยได้หมวกใบหนึ่งนะ
จ้ะ
เอาฝากขอบคุณหลายๆครับขอให้มีความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงครับผมศุภโชค ศรีอุดมนะครับจากบริษัท ซี พี เอ็ม ปุ๋ยเคมีตราท่องแพะหรือปุ๋ยเคมีตราเอลานะครับ
ครับ
อ่ามื้อนี้เดินทางมาเยี่ยมแปลงอ้อย นะครับอ้อยงามจังเลยเนาะ
ห่วยใส่ปุ๋ยเนาะครับ
<laughs> อ่ารบกวนคุณลุงแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อนามสกุล
ว่าผมผมสุรัตน์ครับ
สุรัตน์
สุสุรัตน์ของไข่น้ำ
พ่อสุรัตน์คล้องไข่น้ำเนาะอยู่บ้านใดครับ
โอ้สุรัตน์ขมิ้นครับ
อยู่นนท์ขมิ้น อ่าปลูกอ้อยมากี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีเติบอยู่เออเออเก้าปีสิบปีละ
หลายปีแล้วแล้วมั้ย อืมอยู่บ้านน้องขมิ้นบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับลุง
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดหมู่ที่
หมู่ที่หนึ่ง
ตำบล
ตำบลโนนขมิ้น
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนาะ
ครับ
อ่าขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ห่วยเบอร์โทรจำบ่ได้เนาะบัด
จำบ่ได้อาบ่เป็นหยังไอ้
ครับ
เลขพ่อตาจำได้บ่
อ๋อก็เขาก็ตาไม่นี่มัน เขาบ่ทันเอาให้เขาก็มามือแรก
เต้ อ๋อมันมีอยู่แต่ว่าเขาจำบ่ได้
อืม มีอยู่น้ำเออไปถามเสมียนจังจะรู้จักเออครับ
<laughs> เออโอเคครับ อ่าปีที่แล้วใส่ท้องแพปีนี้ใส่เอล่าเนาะ
ครับครับ
อ่าแล้วทีนี้ที่เขาใส่มานี่มีความรู้สึกจังไงครับกับปุ๋ยเคมีตราท้องแพหรือตราเอล่า
โอ้ยแต่ว่ามันคักเติบอยู่เด้อนะเบิ่งอ้อยโรดนะ
อ่า เออ
เออ
แปลงแปลงเขาอยู่นี่จังไรครับนี่
เอาว่ามันสามสี่สิบกว่าไร่ล่ะครับ
สี่สิบกว่าไร่เนาะอ่า
ครับ
โควตาทั้งหมดจากตันก่อน
เพราะบ่เปิดหลายครับ
เท่าไหร่
อืมเปิดห้าร้อยหนึ่ง
ห้าร้อยโอ้เสียยบเสียย่อมย่อมเลยเด้อนี่
ครับเขาไปตามแห้งเขาละอืม
<laughs> นะ เอาจังไดก็ดีผมบ่อยากรบกวนหยังหลายค่ะช่วงนี้ เว้าสู่พี่น้องชาวไร่อ้อยที่เพิ่นบ่ได้มาฟังเนี่ยว่าเฮาใส่ปุ๋ยเอลาหรือท้องแพแล้วดีจังไดบ่ดีจริงอะไรยืนยันนิดนึงครับผม
อ้อย เบิ้งโลดครับตัวอย่างอ้อยนะครับอืม
อืม
เบิ้งเลยแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
จากที่ว่าจังไดเนาะ รู้กับผู้ใส่นั่นล่ะครับอืม
เชิญเชิญชวนพี่น้องนิดนึง
เออ
นะ
ว่า ให้พี่น้องเบิ้งพิจารณาอันอันปุ๋ยกาเนี่ยท้องแพะเนี่ยดีของเพิ่นอยู่ดอกอืม
อ่ะท้องแพเอลานี่เนาะ
ครับครับ
อ่าครับผม
อืม ครับ
เป็นสมาชิกโรงงานเอราวัณเข้ามาจากปีครับนี่หรือหรือเป็นมาแต่ปลูกอ้อยที่แรกเลย
เป็นเบิ้งตะปลูกอ้อยครับ
อ๋อเนาะเอา
อืมค่อยเป็นมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
เอาคึมฟ้าคึมฝนบ่อยากรบกวนอย่างไรก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า
ครับครับ ครับครับครับอืม
<laughs> นะครับสวัสดีครับดีครับดีครับ หรือบริษัท อ่าปุ๋ยเคมีตายละนะครับวันนี้เดินทางมาเยี่ยมแปลงอ้อยเห็นว่าอ้อยงามอ่าขออนุญาตที่แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับผม
ชื่ออย่างฮะ
นายสุทัศน์แสงห้าว
นายสุทัศน์แสงห้าว
ครับ บ้านทุ่งกกทัน
หมู่ที่ไหนครับ
หมู่สามบ้านน้องแก
ตำบล
ตำบลน้องแก
อำเภอ
อำเภอศรีเมือง
ศรีเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะ
ครับผม
อ่าปลูกอ้อยมาจักปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วทำไม
ครับ อ่า
<laughs> อ่าได้ยินว่าใส่ปุ๋ยท้องแพในปีที่แล้วปีนี้ใส่เอลาเป็น
โอ้ยเจ้าเลยครับจะ
เป็นยังไงเบาๆสู่พี่น้องเขาฟังดู
ดี ดีเลยครับ เมืองรถตัวอย่างครับ
อ่า
อ่า นี่นี่นี่คือไส้ของเอล่าโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้ยผักเนาะเจ้าเนาะ
เอ่ออั แตะกอนนี่บ่เคยใส่ เดี๋ยวนี้ติดใจคือเอล่านี่เป็น
อืม
อันดับหนึ่งเลยครับอ่าติดใจแล้วครับ
<laughs> อ่าอ่าจากที่ตัดมาแล้วนี่ได้เฉลี่ยไร่หนึ่งประมาณจักตันครับผม
เอ่อ ยี่สิบห้าตันแล้วครับ ได้
เออตัวมันธรรมดาได้เจ้าเนี่ย
ได้แล้วครับ อ่าได้ยี่สิบห้าตัน นี่คือนี่จิบจิบครับปลูกลาลาอืมปลูกลาลานี่
พวกละละ แสดงว่าเจ้านี่ดูแลบริหารจัดการดีมากเลยเนาะ
อ่า ครับ ครับ
เอาจังไดบ่เมื่อนี้ได้มีโอกาสมาพ้ออ่าชาวไร่อ้อยตัวจริงที่ใส่ปุ๋ยเอลานะครับ แล้วก็ อ่าได้ได้คนเป็นที่พึงพอใจ อ่าในโอกาสสุดท้ายให้เว้าเชิญชวนพี่น้องจักหน่อยหนึงนะครับเพื่อความมั่นใจครับ
เอ่อ ถ้าบอเสียมามาสู่มาสมได้เลยครับ นี่คือของผมเป็นตัวอย่าง
ครับ
เนี่ยเคยใส่เอล่ามาแล้ว
เออ
ติดใจแล้ว สูตรอื่นกับบ่คือ
ขอขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยไอ้จะได้โทรมาถาม
มันจำอะไรแล้ว
จำ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆมาลงกันยังหลายนะครับเนาะ
เออครับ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 
ผมศุภโชค ศรีอุดมเนอะจากบริษัทที่เตรียมปุ๋ยเคมีตราท้องแพะซึ่งเป็นผู้ผลิตปุ๋ยเคมีตราเอลานะครับ วันนี้เดินทางมาเยี่ยมอ่าไอ้ซื้อหยังฮะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
อยู่ บุญเบิ้ลธรรมขันธ์ครับ
บุญเวิร์นธรรมขันธ์
ครับ
เอ่อจำเบอร์โทรศัพท์เจ้าของได้บ่ให้
จำได้อยู่ครับ
อ่ะขอขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่หกศูนย์
แปดสี่หกศูนย์
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้าซื้อหยังก่อนอีกทีนึง
บุญเบิ้ลธรรมขันธ์
บุญเวิร์นธรรมขันธ์อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ร้อย ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดบ้านยังเกาะ
บ้านบุรพา
บ้านบุรพาตำบล
ตำบลยางรออำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู
ยางรอ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู อ่า ปลูกอ้อยใส่ปุ๋ยเคมีตราเอล่ากับโรงงานน้ำตาลเนรวันเนาะ
ครับ
อ่าปลูกจังไรครับ
ปลูก แปลงนี้มันปลูกเก้าไร่ครับ
แปลงข้างเหมือนต่อไรเขามีโควตากับโรงงานจากจากตัน
ผมส่งเขาเจ้าร้อยหนึ่งครับแต่ว่าก็ส่งเกินทุกปี
ร้อยหนึ่งเนาะ ส่งถึงผู้ปีน้ำว่าสุดยอดเจ้าอ่าใส่ใส่ปุ๋ยเคมีตราเอลาหรือเป็นไงครับรู้สึกยังไง
ว่ามันเข้าท่าดีอยู่ปีมันส่งอ้อยส่งหนักเนาะ
เขาทานยังไงบอกสู้พี่น้องเขาฟังดูผู้คนบ่ได้มา
อ้อยอ้อยมันหนักเกินใช่ไหม
ว่าบ่ครับความหวาน
มันนี้อ้อยมันก็ลำไยพร้อมมันก็หวานอยู่
ลำไยการแตกกอเป็นไงการแตกกอ
การแตกกอก็พอดีอยู่ครับผมว่าลงตัว
พอดีเนาะ บ่บ่ทีเกินไปบ่ห่างเกินไปลำไยลำอ้วน
ครับ
เออแล้วก็เอาเว้าถึงพี่น้องเขาฟังมื้อนี้อากาศมันดูเหมือนครึมๆคือฝนสิตกผม บ่อยากรบกวนอย่างไรเชิญชวนพี่น้องผู้คนบ่ได้มานำเฮาใส่แล้วเป็นจังไดเว้าสู่เพิ่นฟังนะ
พี่น้องป้องไปผู้ใดอยากใส่ปุ๋ยกาเอล่าก็ใส่เลยนะครับเพราะว่ามันอ้อยมันก็งามดีอยู่
เออครับผม
ตามที่ใส่มานะ มันก็ส่งเขาทาก็โมคือกันนะ
ครับครับครับอ่ะ
ราคามันก็ปกติเองล่ะ เก็บแปดร้อยคือกันล่ะครับ
ติดต่อ กับโรงงานน้ำตาลเนรวันเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเป็นผู้ใดครับหัวหน้าจักบ่
หัวหน้าจักรครับ
หัวหน้าจักรี
ครับ
น้ำคุณอย่างผู้เป็นนี่
ผม
พี่พี่ลากุลบ่ ศิลากุลบ่ อ๋อครับผมเอาจังไรก็ดีขอบคุณหลายๆไอได้รักษาสุขภาพให้ได้ใส่เงินหลายๆให้ร่ำให้ด้วยเนาะ โอเคครับ